ใช่ใช่ใช่ค่ะ ได้ได้โอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่โอพี่โอเนาะ ใช่ค่ะน้องมาจากสีเทพเลยอ่ะ ใช่ใช่พอดีมาหาคือจะมาเที่ยวบ้านแม่พินแล้วแม่พินก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแม่พาไปบ้าน พี่โอ ก็เลยมา
ถ่ายบ้านกัน อ๋อ นี่ละโอก็โอ๊ตคนมือบอล
จ้าจ้าพี่แม่อีพี่โอมีอะไรไหมคะ ต้องกลับแล้วค่ะต้องมาเที่ยวมาหาดูบอลแล้วตอนนี้พี่โอมีมหาเทพไหม
นพเก้า นพเก้าอะเดี๋ยวสวยแบ่งนะ
ใช่ไหมคะโอเคค่ะพี่โอเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวต้องแวะมาใหม่
นี่ได้แต่ส่องส่องเฉยๆเจ้าของบ้านไม่อยู่พาแฟนคลับมาเที่ยวไอ้นี่กัน
พี่โอปกติพี่โอเปิดให้ดูบอลไหมคะที่บ้าน อ๋อ วันหน้าถ้ามาหาแม่ต้องจะได้มาจ้าขอบคุณนะคะพี่ จ้า
ดูหลังบ้านนะมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยอย่าผิดแอบมาแอบส่อง
ตัวเองสิงห์บุรี
แล้วเราจะโดนข้อหาชำเลืองทรัพย์ไหมเนี่ยเรามาแอบดูของเขาเนี่ย
ไอ้ข้อหาไม่ได้ไอ้ข้อหาเรา
โอ้ยมีแต่สวยๆแล้วเราจะโดนข้อหาชำเลืองทรัพย์กันไหมเนี่ย มาแอบขโมยดูบอลเขา
อะไรก็สวยอะไรประมาณนั้นสวยใช่
เชียงเลค่ะว่าอย่างสวยเลยเชียงเลมีป่ะ ยุบแล้วโอ้โหสวยสีเหลืองอะต้อมสีเหลืองใบแดงเนี่ยอะไรอยู่เนี่ย
ไหน
น่ะดูตรงนั้นน่ะ
ก็เนี่ยกำลังมองอยู่
นั่นน่ะ
มันไม้เก่า
ไม้เก่าของนั้นเลย
นู่นในตู้นะเห็นนพกงนพเก้า
เนอะเอ้ยนพเก้าก็แบ่งแล้วไปกลับบ้านเนาะเดี๋ยวโดนข้อหาชำเลืองทรัพย์ <laughs> แค่แอบมองเฉยๆนะไม่ได้ขโมยนะ